จะหลายทีนะครับวันนี้ Happy birthday to you. Happy birthday.
อวยพรก่อน
ไม่ใช่ไมค์อ๋อครับ อ๋อพี่จูไม่ต้องใช้ไมค์อ๋อขออธิษฐานแป๊บนึงนะ
น้ำไม่ต้องน้ำไม่ต้อง
ไม่มีมันเป็นเศษเทียนกระเด็นไป
หนักไหมฮะ
นิดนึงครับ
นิดนึงงั้นถือต่อได้ไหม อวยพรให้หน่อยได้ไหมฮะ
หนักไหมหนักไหมอันนี้เป็นเค้กจริงไหมจิ้มได้ไหม ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อโอเคเดี๋ยวก่อน
มันมีเซอร์ไพรส์กันนี้
อ๋อ จะบอกนะว่า จะเอาหน้าจุ่มเหรอ
รู้ได้ไง ครับอันนี้ต้องใช้ด้วยเหรอครับ
ใช้คนข้างหลังเขา
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
นะ
ข้างหลังไม่ได้ยินจริงๆเหรอ
ไม่ได้ยิน
เราไม่ต้องใช้ก็ได้ไหมนะอย่างนี้
โอเคครับ
ใช้ดีกว่า
ครับใช้ไมค์ครับ
อวยพรให้หน่อยได้ไหม
อวยพรให้มาใช่ไหมครับ
ใช่
อวยพรอะไรดีอ่ะมีทุกอย่างเหรอ ขอให้เลิกพูดชื่อเพิร์ธสักที
ได้
เออ
ได้ ต่อไปนี้จะไม่ mention ถึงเพิร์ธแล้ว
ก็ ขอให้มาร์คนะครับเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาได้กินของอร่อยได้ไปช้อปปิ้งของที่อยากได้นะครับแล้วถ้าสมมติว่าอยากได้อะไรก็บอกมาเดี๋ยวซื้อให้ ครับมีความสุขมากๆนะจ๊ะ
จะมากอดดีๆสิ ฮะ จุ๊บด้วยบ้า
จุ๊บจุ๊บด้วย
ไม่ใช่
คือคุ้มเลยอ่ะ
กะเอาคุ้มเลย
คุ้มเลยอ่ะ
นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ถ่ายภาพกับเค้กแล้วก็ถ่ายภาพทั้งคู่นะ
ครับ โอเคได้ครับ
ได้ถ่ายภาพกับเค้กได้เลยตรงไหนดีครับ
เลย ยืนตรงนั้นเลยครับเดี๋ยวมีทีมงานนะฮะถ่ายภาพจากระยะไกลแล้วกันนะถ่ายออตรงกลางตรงนี้นะถ่ายเลย
ตรงนี้เลยครับ
อย่าลืมนะฮะแฮชแท็กด้วย Markjiverse28th นะครับผม โอเค
อะไรนะครับ
ชิบ
ขอวางใหม่
ต้องอยู่ตรงนี้
ฟัง
เอาหันหน้าฝั่งนี้อ่ะ
เอาคุ้มเลยนะ
ปีละครั้งปีละครั้งเนาะเออปีละครั้ง อ่ะคุ้มแล้วคุ้มแล้วผมว่าคุ้มแล้วแหละนะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ยังไม่หมดเซอร์